หากว่าจะมีการส่งเครื่องบินแบบ เอฟ สิบห้า หรือ เอฟ สิบแปด บินเข้าไปนะครับ ดีไม่ดีเนี่ยอาจจะเจอพวกขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน สอยเอาได้ครับ ก็เนื่องมาจากว่าพื้นที่คลังแสงของฮูตีเนี่ยนะฮะมันอยู่ใจกลางเลยครับ อาจจะเกินขอบเขตของอาวุธประเภท Stand Off นะครับที่สร้างความปลอดภัยแก่เครื่องบิน แต่ว่าระเบิดประเภทนี้ครับบางทีอาจจะไม่สามารถเจาะบังเกอร์ใต้ดินได้ มันก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปนะที่อเมริกาเนี่ยก็สมควรครับ จะต้องมีการส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ B สอง เข้าไปทำการ bomb หากว่าจะเน้นการโจมตีด้วยความเร็วสูงก็คงจะต้องมีการใช้เครื่องบินแบบ บี หนึ่ง ฮะ บี หนึ่ง เนี่ยบินได้ไวมาก แต่ว่าความเป็น stealth นั้นยังไงก็สู้ B สอง ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นการโจมตีคลังแสงใต้ดินของฮูตีนั่นก็เรียกว่ามันก็มีความซับซ้อนนะครับในแง่ที่เป็นภูเขาชัน แล้วก็มีบังเกอร์ใต้ดินนะฮะอยู่เยอะ มันก็เลยต้องดึงเอาความสามารถของ B สอง นั้นเข้ามาครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในแถบของตะวันออกกลางนำมาเสนอกันต่อนะครับ ก็จะเป็นกรณีที่สหรัฐอเมริกานั้นได้ทำการส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ ล่องหนรุ่น B สอง ครับ สังกัดกองทัพอากาศสหรัฐบุกเข้าไปโจมตีฐานทัพใต้ดินของเยเมนครับที่ยังคงค้างคาอยู่ หลายเดือนที่ผ่านมานี้ครับถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกานั้นจะเปิดปฏิบัติการทางทหารต่อเยเมน แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะไปควบคุมพฤติกรรมของฮูตีได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการไปโจมตีแท่นปล่อยขีปนาวุธ ก็ยังคงไม่สิ้นซากครับ ฮูตีนั่นก็ยังคงดำเนินการโจมตีเรือพาณิชย์ต่อไป หรือแม้แต่เรือรบของสหรัฐ ยังรวมถึงขยายขอบเขตการโจมตีมาถึงอิสราเอลทางใต้ และทางตอนกลางก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วครับ สหรัฐอเมริกาจึงได้มีการตัดสินใจว่างวดนี้ครับจะต้องเอาให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด เลยเป็นที่มาที่ไปนะครับจะต้องส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์แบบลับๆล่องหนนะครับบุกเข้าไปยังใจกลางประเทศเยเมน ต่อจากนั้นครับก็ทำการทิ้งระเบิด bunker buster รุ่นที่มันหนักที่สุดแล้วครับ มีน้ำหนักถึง สามหมื่น ปอนด์ลงสู่คลังแสงใต้ดินของเยเมน ก็คงไม่ต้องจินตนาการนะครับเสียหายวอดวายกันทั้งคลัง แล้วเรื่องนี้ก็ได้รับการเปิดเผยที่มาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐก็คือพลเอกลอยติน ได้มีการพูดถึงว่าปฏิบัติการการโจมตีทางอากาศครั้งนี้มีเป้าหมายอย่างชัดเจนก็คือคลังอาวุธใต้ดินประมาณ ห้า แห่งนะครับในพื้นที่การควบคุมของกลุ่มนรบฮูตี บนดินแดนของเยเมน เหตุการณ์ดังกล่าวมันก็เกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา แต่จนถึงณขณะนี้ครับก็ยังไม่มีข้อมูลอย่างเป็นทางการที่เกี่ยวข้องกับขอบเขตความเสียหายว่ามันเสียหายมากน้อยสักเพียงใด แต่ว่านี่ก็ถือว่าเป็นรายงานครั้งแรกครับที่สหรัฐอเมริกานั้นส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ บี สอง Spirit นะครับเข้าไปโจมตีกลุ่มนักรบฮูตีตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นฮูตีเนี่ยก็คงรับทราบกันดีว่าจะมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มฮามาสในพื้นที่ของฉนวนกาซานอกเหนือจากการปฏิบัติการตรงต่อฮูตีแล้วครับทางอ้อมเนี่ยก็คือตีตรงไปถึงอิหร่าน ซึ่งมองว่าก็กลายเป็นผู้สนับสนุนหลักของฮูตี เพราะว่าฮูตีนั้นได้ทำการยิงขีปนาวุธพิสัยไกลนะครับสองลูกเข้าใส่อิสราเอลในช่วงเดือนที่ผ่านมา ทีนี้การมีส่วนร่วมของเครื่องบินแบบ บี สอง นั้นก็ต้องการจะแสดงเห็นถึงบทบาทสำคัญในการปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐที่มีความสามารถพอครับจะไปเล่นงานโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านที่มีความแข็งแกร่ง เช่นที่โรงงานนิวเคลียร์นาทันหรือแม้แต่ที่ฟอร์โดครับซึ่งเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ บี สอง รุ่นเดียวฮะที่มีความสามารถในการแบกระเบิดรุ่น จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด เป็นที่รู้จักกันในชื่อว่าเครื่องจักรเจาะเกราะขนาดใหญ่ในฝั่งของอเมริกา ปฏิบัติการครั้งนี้นะครับก็ต้องการแสดงให้เห็นถึงความสามารถของสหรัฐในการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานที่ศัตรูเนี่ยไม่คิดว่ามันจะเข้าถึงได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกบังเกอร์ใต้ดินครับที่มันอยู่ลึกลงไป แล้วก็มีความแข็งแกร่ง หรือว่าจะมีการเสริมมาตรการในการป้องกันอย่างไรก็ตามแต่ ทางด้านของพลเอกลอยอตินนั้นได้มีการกล่าวว่า ยังไม่สามารถประเมินขอบเขตความเสียหายอย่างทันที แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับเบื้องต้นเนี่ยจะไม่มีพลเรือนนะครับได้รับผลกระทบต่อการโจมตีดังกล่าว ท่านผู้ชมครับเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ บี สอง Spirit นี้ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นเครื่องบินรบรุ่นเก่าแล้วนะ แต่ก็มีความซับซ้อนในการออกแบบ แถมมีราคาแพงที่สุดในโลกด้วยครับ ถูกพัฒนาโดยบริษัท Northrop Grumman นะครับ ก็เข้าประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มันเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดในทางยุทธศาสตร์นะครับ ใช้เทคโนโลยี stealth ตรวจจับได้ยาก โดยเฉพาะเรดาร์ของข้าศึกนะครับ รวมถึงระบบป้องกันภัยอากาศเนี่ยบางทีอาจจะเห็นนะ แต่ไม่สามารถล็อกเป้าได้ มันเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่มีขนาดใหญ่ประเภทหนึ่ง เพราะว่ามันมีปีกที่กว้างกว่า ห้าสิบสอง เมตรครับท่านผู้ชม หากว่าจะจินตนาการให้ชัดเจนนะครับ รถสิบล้อเนี่ยนำมาจอดต่อกัน สิบ คันอาจจะยังไม่พอ การออกแบบของมันนั้นก็จะลดเรื่องของลายเส้นเรดาร์ ใช้วัสดุในการประกอบก็คือพวกโครมพอสิตขั้นสูงครับ และมันก็มีเทคโนโลยีในการดูดซับเรดาร์ครับ มันเป็นเครื่องบินล่องหนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้ครับ แล้วก็สามารถถูกตรวจจับได้ยาก แม้ว่าในสภาวะแวดล้อมที่มันบินเข้าไปนั้น เต็มไปด้วยระบบป้องกันภัยอากาศครับ เครื่องบินแบบ B สอง นั้นก็จะมีการติดตั้งเครื่องยนต์ของบริษัท General Electric จำนวนถึง สี่ เครื่องด้วยกัน มันสามารถทำความเร็วได้ถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ก็ยังคงน้อยกว่าเครื่องบินขับไล่ทั่วๆไป แต่พิสัยขอบเขตการทำงานของมันนั้นสามารถบินได้ไกลถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร โดยที่ไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ เพื่อต้องการลดการตรวจจับของข้าศึกนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเครื่องบินแบบ B สอง นั้นก็สามารถประจำการบนแผ่นดินแม่ของอเมริกาที่ใดที่หนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็บินขึ้นมาปฏิบัติการลับๆ โดยที่ศัตรูนั้นไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ ทีนี้ B สอง เนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องบินที่มีระบบนำทางและระบบควบคุมขั้นสูง มันเป็นเครื่องบินที่ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ครับแบบ Fly by Wire นอกเหนือจากนี้นะครับก็จะมีการติดตั้งอุปกรณ์เซ็นเซอร์ต่างๆ เรดาร์เนี่ยก็ถือว่ามีการปล่อยสัญญาณออกมาน้อยมาก ระบบอินฟราเรดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจะมีการปล่อยแพร่กระจายสัญญาณเนี่ยถือว่าต่ำที่สุดแล้วครับ แบบที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน แล้ว B สอง นั้นก็สามารถที่จะทำการแบกระเบิดได้น้ำหนักถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลกรัม ทั้งเป็นระเบิดแบบธรรมดาและเป็นระเบิดแบบนิวเคลียร์ หรือระเบิดแบบ จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด ก็เป็นระเบิดประเภทเจาะบังเกอร์ หรือจะเป็นระเบิดประเภท จี บี ยู สามสิบเอ็ด JDAM หรือจะเป็นพวกขีปนาวุธ เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด ก็สามารถติดตั้งบนเครื่องบินแบบ B สอง ได้ครับ การที่อเมริกานั้นนำ B สอง Spirit นะครับมาทำการบอมคลังแสงของฮูตีนั่นก็ต้องการจะแสดงเห็นว่าอเมริกามีความเหนือชั้นกว่าฮูตีเยอะ ในแง่ของการซ่อนพรางครับบุกเข้าไปโจมตีถึงใจกลางนะฮะด้วยความแม่นยำแล้วก็โจมตีได้อย่างตรงจุด หากว่าจะมีการส่งเครื่องบินแบบ เอฟ สิบห้า หรือ เอฟ สิบแปด บินเข้าไปนะครับดีไม่ดีเนี่ยอาจจะเจอพวกขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน สอยเอาได้ครับก็เนื่องมาจากว่าพื้นที่คลังแสงของฮูตีเนี่ยนะฮะมันอยู่ใจกลางเลยครับ อาจจะเกินขอบเขตของอาวุธประเภท stand off นะครับที่ สร้างความปลอดภัยแก่เครื่องบิน แต่ว่าระเบิดประเภทนี้ครับบางทีอาจจะไม่สามารถเจาะบังเกอร์ใต้ดินได้ มันก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปนะที่อเมริกาเนี่ยก็สมควรครับ จะต้องมีการส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ B สอง เข้าไปทำการบอม หากว่าจะเน้นการโจมตีด้วยความเร็วสูงก็คงจะต้องมีการใช้เครื่องบินแบบ B หนึ่ง ฮะ B หนึ่ง เนี่ยบินได้ไวมาก แต่ว่าความเป็น stealth นั้นยังไงก็สู้ B สอง ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นการโจมตีคลังแสงใต้ดินของฮูตีนั่นก็เรียกว่ามันก็มีความซับซ้อนนะครับในแง่ที่เป็นภูเขาชัน แล้วก็มีบังเกอร์ใต้ดินนะฮะอยู่เยอะ มันก็เลยต้องดึงเอาความสามารถของ B สอง นั้นเข้ามาครับ